หนึ่งครับ
เอา แดงจากขอบสุรินทร์น้ำเงินในโพสีสุวรรณครับ ทีมงานของพี่สันติสอนจิมเมนช็อปครับ พี่สันติบอกว่าทำมวยชายแล้วมันนอกลู่นอกทางครับช่วงนี้กลับมาทำมวยหญิงครับ เอา เสียบดาตอนนี้อัดดาแล้ว เอาเดินหมัดมันก็เสียบดาแข้งขวาสาดขวา
โอ้หัวใจแกใหญ่กว่าตับด้วยนะนี่
โอ้หน้าตาน่ารักครับทางด้านเสียบดาครับไม่รู้ว่าจะเสียบดาไหม
เอา เริ่มเสียบแล้ว ไปขวาต่อยขวาเสียบดา เอามา ไปสามหมัดแล้ว โดนยัด เอาต่อยขวาต่อยขวาอีกทีหนึ่งเอาโดน เอา เสียบซ้ายเข้าไปเสียบละ วันนี้ก็ใหญ่นะครับ จากโพสีสุวรรณ เตะขวาต่อยขวาเข้าไป ระดมหมัดเท้าเข่าศอก สาวสวยจากโพสีสุวรรณ เอาดูครับต่อยมาต่อยแล้วโหยมาอีกทีหนึ่ง หมัดแกใช้ได้เลยครับ เอาลงทับลงไปด้วย มาดูยกสองครับ
ยกสองครับ
เสียบดาตอนนี้เตะดาต่อยดาแล้วครับ อย่ายุบอย่าท้ออย่าหมดก็แล้วกัน
ดูว่าใครจะหมดครับก็ถือว่าเร่ง ต่างคนต่างเร่งครับคู่นี้ ดูว่าเกมไปปลายเป็นยังไงครับ 2,000
ห้ายกห้ายก
อาศัยความใหญ่ครับเสียบดาบครับ
เตะดาต่อยดาเข้าไปใช้ถีบต่อย ชื่อเสียบดาแต่ว่าต่อยดาครับ เอาอย่ายุ่งนะเสียบดาอย่าหมดนะ หมดเมื่อไหร่ยุ่งแล้ว
โอ้ตอนนี้เสียบดะนี่ก็แม่กินซกเล็กเลยครับปากแดงแล้ว
อ้าว
อย่าหมดนะแข้งขวาไป
เตะ โอ้แกยังเตะต่อยได้อยู่ยัดอ้าว ธิดาเทพ
ธิดาเทพ
ธิดาเทพก็แย่งกันหมดละอ้าวอ้าวเงือบเงือบ
โอ้มันดีครับเสียบดาครับ
มี อ้าวมีเงือบ
แม่ตอนนี้ต่อยดาไปแล้ว
อ้าว เอาละครับหันหลังให้เตะโดนเข้า โอ้ ธิดาเทพกับเสียบดาครับ อาศัยสรีระนางใหญ่เดินบี้เข้าไปครับเตะขวาต่อยขวาเข้าไปครับ ลูกหากินของเสียบดะ เตะกับต่อยครับ
ฝั่งแดงนี่ปากเขียวส่วนน้ำเงินนี่ปากแดงครับ
คนละปากเลยนะ
ชอบปากแบบไหนครับ เอาเสียบดะตอนนี้ต่อยดะแล้วครับ ฝั่งน้ำเงินนี่ มีเชื้อหรือเปล่าครับเชื้อญี่ปุ่นหรือเปล่าถึงชื่อเสียบดะครับ หรือว่ากินผงชูรสเยอะ
โอ้ เอาโดนนับแล้วครับ
ธิดาเทพครับลุกไม่ลุกครับ
โอ้สงสัยจะยาวแล้วแบบนี้
โอ้
โอ
เรียบ้ร้อยครับ เสียบดะจริงๆครับ
อาจารย์สันติเขาจะเอาเงินให้ 2,000 ไม่เอา
ก็อย่างนี้แหละอาจารย์สันติพี่สันติโอ้สอยท้องมาอีพอไม่ก็สมซะเป็นยังไง
ให้เลยเด้อให้เลยเด้อนะ
โอ้ย
หามเอา
รักษาไว้ให้มันบิดช่วงพฤษภาได้ไอ้ได้ท้องเนี่ย โอ้ย บัตรบังไฟไล่บังละหมื่นสองหมื่น นะเขาสู่ 2,000 มาสู่1,000เนาะอีพอเนาะ เนี่ย โอ้ย
อาจารย์สันติไปเสียบสายมาสงสัยอยู่นี่
ช่วงนี้ใส่แหวนทองเหลืองไปสักก่อนได้เอ้ยช่วงบังไฟจะยังใส่ทองเด้อ อาจารย์สมเกียรติเขาสู้ 1,000 ครับมารับยืม 1,000 นะไปกับ 2,000
ดูท่าไหว้ครูครับนี่สาวน้อยปะแป้งครับ ธิดาเทพ พรมนั่งพรมยืนว่ากันไปครับ
ง่ายสันติสอจิมแมนช็อกเนี่ยไปได้มวยญี่ปุ่นมาจะใส่เนาะเสียบจะเนาะ โอ้ย ไปหาสอบมาจะใส่เนาะไอ้เนาะ <laughs>
ขึ้นเวทีผิดแล้วนี่ เราไปขึ้นเวทีมิสไทยแลนด์เวิลด์แล้ว
โอ้หน้าตาน่ารักเนาะ พอเลี้ยงหน่อยนะพ่อเจ้าก็สนใจทั้งอื่นเลยเจ้าจะมาแซวนักมวยเพื่อนหลายสิบ่มีแห้งพวก
คู่ต่อไปก็เพชรน้ำหวานกับกิฟซ่านะครับเพชรน้ำหวานมาแจ้งไว้ที่ 20,000 นะครับ กิฟซ่ารับทราบครับ
ทีมงานพอพินเพชรเพชรพิฆาต ล็อกผู้บรรยายด้วย
วันนี้โชว์ไหว้ครูเลยนะครับ
จากฝั่งสุรินทร์ครับ